เออสวัสดีครับคุณลูกค้า พอดีว่าโต๊ะด้านในเต็มแล้วครับผม
อ๋อ พอดีว่าฉันจองมาแล้วค่ะ ช่วยเช็คให้หน่อยนะคะ ชื่อเหมยค่ะ
เออ
มีอะไรหรือเปล่า ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า กฎของร้านเราคือห้ามลูกค้าใส่รองเท้าแตะเข้ามา ดิฉันคิดว่าลูกค้าจะไม่สามารถทานที่ร้านได้ แต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวก ลูกค้าสามารถไปนั่งทานร้านอาหารข้างทางได้นะคะ น่าจะเหมาะกับลูกค้ามากกว่า
ตอนนี้ดิฉันเข้าไปได้หรือยังคะ
ค่ะ
เอาเป็ดปักกิ่งที่หนึ่งค่ะ
หมดครับผม
งั้นกุ้งมังกรที่หนึ่งค่ะ
หมดเหมือนกันครับ
งั้นก็หมูหันที่หนึ่งค่ะ
เมนูนี้ก็หมดเหมือนกันครับ
งั้นหูฉลามที่หนึ่งค่ะ
เมนูนี้ก็หมดครับ
นี่คุณมีปัญหาอะไรกับฉันหรือเปล่าคะ
ก่อนคุณจะถามคำถามนี้กับผม ทำไมคุณไม่ดูสารรูปตัวเองก่อนล่ะ ว่ามีปัญหาอะไร เป็นแค่คนพิการน่ะ ยังอยากจะยกระดับตัวเอง มานั่งกินอาหารในร้านหรูๆแพงๆแบบนี้อีก
งั้นฉันขอสั่งเหมือนโต๊ะข้างๆแล้วกันค่ะ
นี่ร้านอาหารระดับห้าดาว หรือสถานสงเคราะห์คนพิการกันแน่เนี่ย ใครก็เข้ามานั่งได้เหรอ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณผู้หญิง
คราวหน้า ผมจะไม่มาทานร้านอาหารนี้อีก ร้านอาหารระดับห้าดาว เขาก็ต้องรองรับเฉพาะลูกค้า วี ไอ พี แต่นี่อะไร พี่ดูสิ คนอะไรก็สามารถเข้ามาได้งั้นเหรอ คุณไม่รู้เหรอ ว่ามันจะทำให้ร้านอาหารหรูๆ ราคาแพงๆ กลายเป็นร้านอาหารข้างทาง
ใช่ แถมบรรยากาศและรสชาติของอาหาร ที่ลูกค้าท่านอื่นเขาตั้งใจจะมาทานอะเสียไปด้วย เสียบรรยากาศจริงๆ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวทางเราจะรีบจัดการเรื่องนี้ให้ค่ะ ไตร เดี๋ยวเธอเอาผู้หญิงคนนี้ไปนั่งมุมในสุดเลยนะ เกะกะลูกค้าคนอื่น
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะเช็คบิลได้หรือยังครับ
แต่ว่าฉันยังทานไม่เสร็จเลยนะคะ
งั้นคุณก็รีบทานให้มันเร็วๆหน่อยแล้วกัน
อืมน้องคะ ห้องน้ำไปทางไหนอะคะ
ไม่มี
เป็นไปได้ไงคะ ร้านใหญ่ขนาดนี้จะไม่มีห้องน้ำ
ที่ผมบอกว่าไม่มีเนี่ย ทางร้านเราไม่ได้ทำห้องน้ำมาไว้สำหรับคนพิการอย่างคุณ ผมว่าคุณน่ะ รีบๆทานและเช็คบิลออกไปเลยจะดีกว่า ยิ่งคุณอยู่แบบเนี้ย มันจะยิ่งทำให้บรรยากาศการรับประทานอาหารของคนอื่น มันเสียไปหมด
ตั้งแต่ที่ฉันเดินเข้ามา คุณก็บอกว่าฉันเป็นตัวปัญหา คนอย่างฉันมันทำไมล่ะคะ นี่คุณคงคิดว่าคุณทำงานในร้านอาหารหรูๆแบบนี้ จะดูสูงส่งกว่าคนอื่นงั้นเหรอคะ
ทางร้านเรางดส่งเสียงดังนะคะ ถ้าคุณลูกค้าทานเสร็จแล้ว รีบออกไปจากร้านเราจะดีกว่านะคะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ ฉันไปแน่ แต่ฉันขอพูดอะไรหน่อยนะคะ วันนี้ฉันเข้ามาที่ร้านคุณแล้วนะคะ แล้วฉันก็เห็นแล้วว่าปัญหาใหญ่มันไม่ได้เกิดจากลูกค้า แต่มันเกิดจากผู้จัดการ แล้วก็พนักงานของร้านคุณ ที่ไม่มีความสามารถบริการลูกค้าทุกระดับให้พอใจได้ แล้วเรื่องลงทุนระหว่างเราคงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะคะ พวกคุณคงไม่รู้สินะ ว่าร้านอาหารร้านนี้กำลังจะปิดตัวลงเพราะมีปัญหาเรื่องการเงิน แล้วเขาก็กำลังจะหาผู้ลงทุนคนใหม่ แล้วพวกคุณก็จำไว้ด้วยนะ ว่าการกระทำของพวกคุณในวันนี้ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ร้านนี้ต้องปิดตัวลง
ค่ะ เจ้านายคะ ฟังดิฉันอธิบายก่อนนะคะ